สวัสดีครับวันนี้เป็นมาดูหลวงปู่แหวนนะนี่ก็ย่อยๆนะครับเป็นเหรียญภปรนะเนื้อเงินนะครับตรงนี้ภปรใหญ่นะครับ อย่างนี้เนื้อเงินนะครับมีภปรใหญ่แบบเดียวนะทองแดงจะมีภปรเล็กด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนื้อทองแดง เล่นไม่แพงนะหลักร้อยต้นๆเองนะครับ200-300นะครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 นะยินดีรับเช่านะ 2,000 นะสวยๆอย่างนี้นะ 2,000 นะ ขายต่อก็อยู่ประมาณ 2,500 นะครับนะ เนื้อทองคำก็ หลักหมื่นกลางๆนะครับ 40,000-50,000 บวกลบแล้วกันนะ 50,000 บวกลบนะ แต่ทำบุญมาแสนนะครับตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ราคาไม่ได้ ถึงขนาดนั้นนะครับนะ แบบนี้ 2,000 นะครับ 2,000 บวกลบแล้วแต่ความสวยงามนะแบบนี้สวยก็ 2,000 ซื้อนะครับใครมีก็ ส่งมาได้ยินดีรับเช่าได้เรื่อยๆนะขอให้สวยนะครับนะครับก็ขายได้ 2,000 กว่าบาทนะครับใครมีนะครับดูเป็นไม่เป็นไม่สำคัญนะ ขอให้ขายได้ถูกราคาก็พอนะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line @Guncm นะ @Guncm นะครับขอบคุณครับ